cplusplus ทำให้โค้ช peetuk ประทับใจอะไรบ้างนะคะ นอกจากหน้าท้องแบนต้นแขนนะคะ ยุบนะคะ ได้สัดส่วนที่ดีขึ้นนะคะ ได้หุ่นที่กระชับขึ้น ได้ผิวที่ใสขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มดลูกที่แข็งแรงขึ้นได้หมดปัญหากลิ่นเป้าที่เกิดขึ้นจากการที่เราเป็นตกขาวก่อนที่เราจะเป็นเมนส์และลดอาการที่เราปวดท้องระหว่างที่เราเป็นเมนส์นี่คือสิ่งที่ได้จากcplusplusนะคะ และก็ยังช่วยโค้ช peetuk ในการที่เราเคยมีปัญหากรดไหลย้อน เคยกินอาหารเคยกินอะไรนะเขาเรียกว่า เคยกินยาเกี่ยวกับกระเพาะรักษากระเพาะดูแลลำไส้ของเราตลอดนะคะทุกคนเมื่อก่อนนะ แต่ว่าทุกวันนี้ตั้งแต่ได้เจอน้องcplusplusปัญหาเหล่านั้นหายไป เพราะว่าเรากินcplusplusเข้าไปเสร็จแล้วภายใน 4-8 ชั่วโมงวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่มีลำไส้ของเราเนี่ยจะโล่งโปร่งเลยนะ ไม่มีเศษอาหารค้างอยู่ในลำไส้เลยก็เลยหมดปัญหาเหล่านั้น ตื่นเช้าขึ้นมาหน้าท้องแบนเรียบนะคะ ในลำไส้ของเรารู้สึกโล่งโปร่งสบายมากในการที่cplusplusเป็นแม่บ้าน